ฮาโลวีนนี้ขอให้ผีรักเราซะเธอ ขอให้เผลอรักเราสักที
อีกไม่นานก็จะถึงวันฮาโลวีนกันแล้วนะครับ เชื่อว่า จะเป็นพี่น้องชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ก็คงจะมีแผนการเที่ยวหรือมีปาร์ตี้ตามสถานที่ต่างๆในโอกาสวันฮาโลวีนนี้ เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านผบ.ตร.รวมไปถึงผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว มีความเป็นห่วงใยและมีนโยบายที่กำชับไปยังตำรวจท่องเที่ยวทุกนาย และผมก็ต้องขอเรียนว่าเรามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวทุกท่าน ก่อนอื่นสารวัตรฝ้ายตำรวจท่องเที่ยวของเราจะมีข้อแนะนำดีๆให้กับพวกท่านต่อไปครับ
สำหรับคำแนะนำในการเที่ยววันฮาโลวีนอย่างมีความสุข ฝ้ายมีข้อแนะนำดังนี้ค่ะ 1. วางแผนการเดินทางล่วงหน้า ดูว่าจุดที่ไปอยู่ตรงไหน จะได้รู้จักเส้นทางก่อน และควรดูพยากรณ์อากาศด้วยนะคะ เพราะหากฝนตกแล้วเนี่ย เที่ยวไม่สนุกแน่นอนค่ะ หากเป็นสถานที่ปิด ควรดูทางออกฉุกเฉิน เผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ 2. ต้องมีเพื่อนไปด้วยนะคะ เพราะการไปเที่ยววันฮาโลวีนเนี่ย เราแต่งหน้าเป็นผี แต่งตัวเป็นผี ไม่มีใครรู้จักใครค่ะ เพื่อนนี่แหละค่ะ ที่จะรู้จักเราและคอยช่วยเหลือเราค่ะ 3. หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด เพื่อป้องกันเรื่องของการล้วงกระเป๋า รวมไปถึงการเบียดเสียดกับคนหมู่มาก เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น สามารถนำตัวเองออกมาจากสถานที่นั้นได้ง่ายค่ะ 4. ดื่มอย่างมีสติ อย่าทิ้งตัวนะคะ และก็ดื่มไม่ขับด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ อย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ หรือมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆด้วยค่ะ
ครับและนั่นก็คือคำแนะนำดีๆจากตำรวจท่องเที่ยวที่อยากให้ปฏิบัติกันในช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนที่จะถึงนี้ ตำรวจท่องเที่ยวของเรามีความพร้อมและความสำคัญที่จะดูแลนักท่องเที่ยวทุกท่าน อย่างไรก็ตามหากเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน สามารถโทรศัพท์สายด่วนได้ที่หมายเลข 1155 ตลอด 24 ชั่วโมง ขอให้ทุกท่านท่องเที่ยวเมืองไทยอย่างมีความสุขตลอดไปครับ